สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ วันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ EP แบ่งปันยามเย็นนะคะพี่จ๋า EP ที่353 กันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆค่ะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่ 0849158065 ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์นะคะพี่เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ ยังไงติดต่อกันเข้ามาค่ะ วันนี้ก็แบ่งปันยามเย็นค่ะพี่จ๋ามีพระมาให้พี่ๆได้รับชมกัน1ชุดค่ะ หมายเลขที่1เป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินค่ะ พ่อเงินพิมพ์จอบใหญ่สภาพใช้เนื้อเก่าสวยค่ะพี่ จอบใหญ่สภาพใช้หมายเลข1แบ่งปัน300บาทค่ะ หมายเลขที่2เป็นรูปหล่อนะคะพี่จ๋าหน้าตามาค่ะพี่มีมองเห็นนะคะ รูปหล่อหมายเลข2 300บาทค่ะ หมายเลขที่3ค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือค่ะ หลวงพ่อรุ่งนะคะพี่พ่อรุ่งวัดท่ากระบือค่ะ หมายเลข3ค่ะ300บาทนะคะพี่หมายเลข4เป็นพระปิดตาหลังตะแกรงค่ะ ปิดตาหลังตะแกรงเนื้อออกกะลาหมายเลข4ค่ะ แบ่งปัน300บาทนะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขค่ะพี่ปิดตาหลังตะแกรงหมายเลข4 300บาทค่ะ หมายเลขที่5เป็นพระปิดตาหลังแบบค่ะ หลังแบบเก่าสวยหมายเลข5นะคะพี่ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขนะคะพี่จำหมายเลขที่5 300บาทค่ะ หมายเลข6เป็นเหรียญหลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดนค่ะ หลวงพ่อพวงนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญพิมพ์สี่เหลี่ยมเก่าสวยค่ะพี่ หลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดน2470ค่ะ แบ่งปัน300บาทนะคะพี่เก่าสวยค่ะ หมายเลขที่9เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมค่ะพี่จ๋า หล่อพ่อคงเนื้อทองผสมเก่าสวยค่ะ หลวงพ่อคงหมายเลข7 300บาทนะคะพี่ หมายเลขที่8เป็นพระสมเด็จค่ะ หมายเลข8เป็นพระสมเด็จหลังรูปเหมือนหลวงพ่อทบค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าด้านหลังเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อทบค่ะ แบ่งปัน300บาทหลวงพ่อทบนะคะพี่เก่าสวยค่ะ หมายเลขที่9เป็นเหรียญมังกรหลวงพ่อเอียค่ะ เหรียญมังกรหลวงพ่อเอียหมายเลข9นะคะพี่ หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่าน300บาทหมายเลขที่9ค่ะ หมายเลข10นะคะพี่10เป็น พระผงสุพรรณค่ะผงสุพรรณมีร่องรอยการลงรักปิดทองค่ะ ผงสุพรรณหมายเลข10 300บาทเก่าสวยค่ะ11เป็นเหรียญสมเด็จโตนะคะพี่จ๋า เหรียญสมเด็จโตหมายเลข11ค่ะ ปี 2517 นะคะพี่แบ่งปัน300บาทสมเด็จโตปี17ค่ะ12เป็นพระวัดพลับนะคะพี่จ๋าเป็นพิมพ์สมาธิองค์เล็กค่ะ พระวัดพลับพิมพ์สมาธิค่ะพี่จ๋าองค์เล็กเก่าสวยนะคะพี่หมายเลข12ค่ะ300บาทนะคะพี่13ค่ะเป็นเหรียญหลวงพ่อธรรมจักรค่ะเหรียญหล่อนะคะพี่หลวงพ่อธรรมจักรค่ะ เนื้อทองผสมเก่าสวยนะคะพี่ เหรียญหล่อหลวงพ่อธรรมจักร300บาทหมายเลข13ค่ะ14เป็นพระขุนแผนหลวงปู่ทิมพร้อมกันเลี่ยมค่ะ ปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะพี่ด้านหลังฝังตะกรุด7ดอกค่ะ แบ่งปัน300บาทพร้อมเลี่ยมนะคะพี่จ๋าหลวงปู่ทิมค่ะ หมายเลขที่15ค่ะพี่จ๋าเป็นพระผงรูปเหมือนหลวงปู่ทิมค่ะมีแผ่นเป็นแผ่นสีทองทองติดตรงนี้นะคะพี่จ๋านี่ค่ะ พร้อมการเลี่ยมนะคะพี่จ๋ารูปหล่อนะคะพี่เป็นรูปเหมือนนะคะพี่จ๋าหลวงปู่ทิมค่ะ แบ่งปันพี่ FC 300บาทปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะพี่เก่าสวยค่ะ พร้อมเลี่ยมพร้อมใช้งานนะคะพี่หมายเลข16เป็นปู่ทวดเนื้อว่านค่ะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านหมายเลข16ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่แบ่งปันพี่ FC 300บาทค่ะ17ค่ะพี่จ๋าเป็นเม็ดแตงหลวงปู่ทวดค่ะ ปู่ทวดเม็ดแตงหมายเลข17ค่ะ แบ่งปัน300บาทนะคะพี่เก่าสวยหมายเลข17ค่ะ18นะคะพี่จ๋าเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดเนื้อเมฆพัดค่ะพี่ รูปหล่อเนื้อเมฆพัดนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ แบ่งปัน300บาทปู่ทวดเนื้อเมฆพัดค่ะ หมายเลข19นะคะพี่เป็นเหรียญ25พุทธศตวรรษค่ะ เหรียญ25พุทธศตวรรษนะคะพี่จ๋าแบ่งปัน300บาทหมายเลข19ค่ะ หมายเลขที่20เป็นพระถ้ำเสือค่ะพี่ ถ้ำเสือหมายเลข20ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋า300บาทค่ะ21เป็นตะกรุดมีร่องรอยการถักเชือกค่ะพี่จ๋า ถักเชือกลงลักนะคะพี่ วัดขนาดความยาวอยู่ที่ 4 นิ้วนะคะพี่จ๋าตะกรุดนะคะพี่มีร่องรอยการถักเชือกลงรักค่ะ ความยาว 4 นิ้ว 300 บาทหมายเลข 21 ค่ะ 22 เป็นปิดตาเนื้อเมกพัดนะคะจากพระปิดตาเนื้อเมกพัดหมายเลข 22 ค่ะ อักขระลายันมีมาหน้าหลังนะคะพี่แบ่งปันพี่ FC 300 บาทปิดตาเนื้อเมกพัดค่ะ 23 เป็นพระวัดพลับพิมพ์วันทานะคะพี่ วัดพลับพิมพ์วันทาหมายเลข 23 ค่ะ300 บาทนะคะพี่วัดพลับพิมพ์วันทาค่ะ 24 ค่ะพี่จ๋าเป็นพระกิ่งบันดาลทรัพย์นะคะพี่หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะคะพี่จ๋าวัดหนองสะเดาปี 63 นะคะพี่ตามกล่องเลยค่ะพี่จ๋ามาในกล่องนะคะพี่พระกิ่งนะคะพี่จ๋านี่ค่ะ มาเป็นซองแบบนี้นะคะพี่ ปี 63 นะคะพี่จ๋า นี่ค่ะ แบ่งปันพี่ๆนะคะพี่จ๋า300 บาทค่ะพร้อมกล่องนะคะพี่ 25 เป็นหลวงปู่สุขวัดโพไซทองค่ะเป็นเนื้อตะกั่วนะคะพี่จ๋า ปู่สุขวัดโพไซทองเนื้อตะกั่ว300 บาทนะคะพี่ หมายเลข 25 ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ 26 ค่ะเป็นเหรียญหลวงพ่อม่นนะคะพี่จ๋ารุ่นพรสิริค่ะพร้อมกล่องนะคะพี่ วัดเนินตามากนะคะพี่จ๋าชลบุรีปี 35 ค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านแกะให้ชมด้านในนี่ค่ะ เหรียญหลวงพ่อม่นนะคะพี่จ๋า มีตอกโค้ดค่ะพี่ ด้านหลังมีรอยจานค่ะพี่จ๋า มาในกล่องนะคะพี่แบ่งปันพี่ๆที่300 บาทค่ะ พร้อมกล่องนะคะพี่จ๋ามาในกล่องแบบนี้ค่ะ 27 เป็นสมเด็จพิมพ์วัดเกตชโยค่ะ มีเนื้อบิ่นเนื้อยุบไปนะคะพี่จ๋ามาแบบนี้นะพี่ พระสมเด็จพิมพ์วัดเกตชโยหมายเลข27ค่ะ แบ่งปัน300บาทเก่าสวยนะคะพี่28เป็นสมเด็จเก่าพิมพ์ฐานแซมค่ะ ฐานแซมหมายเลข28ค่ะพี่จ๋า1องค์300บาท2องค์500บาทค่ะ ถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามานะคะพี่เก่าสวยค่ะ หมายเลขที่29นะคะพี่จ๋าเป็นสมเด็จเช่นกันได้มาแบบนี้เลยค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าสมเด็จเก่าหมายเลข29 300บาทนะคะพี่ หมายเลข30ค่ะพี่จ๋า30นี่ค่ะ เนื้อเก่าสวยแตกลายงานะคะพี่แบ่งปัน300บาทค่ะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์นะคะพี่จ๋าแจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะ1องค์300บาท2องค์500บาทนะคะพี่ถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามานะคะพี่สาสำหรับช่องทางในการติดต่อค่ะพี่0849158065ค่ะส่งฟรีมีปลายทางนะคะพี่จ๋าติดต่อกันเข้ามาได้ค่ะวันนี้ก็ขอจบคลิป EP แบ่งปันยามเย็น EP ที่353ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า